แม้ว่าการฟื้นฟูหาดใหญ่ยังไม่เรียบร้อยดีทั่วทุกพื้นที่นะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะเป็นวันแรกที่มีการเปิดรับสมัครรับเลือกตั้งนายกและสมาชิกอบต.ค่ะหลังจากที่มีการเลื่อนออกมาจากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะบางจุดเนี่ยตรวจสอบแล้วค่อนข้างทุลักทุเลเพราะว่าพื้นที่เนี่ยยังคงมีขยะจำนวนมากกองอยู่นะคะติดตามจากคุณสุนยาแก้วขำรายงานสดจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะคุณสุนยาคะ
ครับคุณพึ่งนภาครับนักวิชาการมีการตั้งข้อสังเกตว่าสถานการณ์น้ำท่วมรุนแรงในจังหวัดสงขลาอาจเป็นปัจจัยแทรกซ้อนต่อการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งของประชาชนขณะเดียวกันการเปิดรับสมัครอบต.วันแรกหลังเลื่อนมาจากก่อนสัปดาห์นี้ ของจังหวัดสงขลาบางพื้นที่ที่เกิดสถานการณ์น้ำท่วมรุนแรงการเตรียมความพร้อมรับสมัครการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความยากลำบากครับ การเปิดรับสมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.และสมาชิกอบต.คลองอุตภเปาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพื้นที่ซึ่งประสบภาวะน้ำท่วมรุนแรงก่อนหน้านี้ในวันนี้มีทีมมาสมัครเพียงหนึ่งทีมจากที่ประกาศตัวลงแข่งขันไว้สองทีมโดยส่วนหนึ่งก็เพื่อลดขั้นตอนการสมัครให้น้อยลงลดภาระการทำงานของเจ้าหน้าที่เพราะบริเวณโดยรอบอบต.คลองอุตภเปายังเต็มไปด้วยขยะและซากปรักหักพังซึ่งเป็นความเสียหายจากภาวะน้ำท่วมรุนแรงยังกองอยู่เต็มด้านหน้าอบต.ท่ามกลางผู้ประสบภัยน้ำท่วมซึ่งได้เดินทางมาติดต่อยื่นเอกสารเกี่ยวกับการขอเงินเยียวยาอย่างต่อเนื่อง ปลัดอบต.คลองอู่ตะเภาระบุว่าการเตรียมความพร้อมเพื่อเปิดรับสมัครในวันนี้เป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากพื้นที่ตำบลคลองอู่ตะเภาประสบปัญหาน้ำท่วมรุนแรงเพราะเป็นพื้นที่ลุ่มรับน้ำก่อนไหลระบายลงสู่ทะเลและถูกขนาบข้างด้วยลำคลองสองสายคือคลองอู่ตะเภาและคลองระบายน้ำรอหนึ่ง ประชาชนในพื้นที่เป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วมทั้งตำบลรวมถึงเจ้าหน้าที่และผู้สมัครก็เป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วมน้ำท่วมด้วยเช่นกัน เจ้าหน้าที่จึงต้องทำงานคู่ขนานกันทั้งเยียวยาน้ำท่วมและเตรียมพร้อมรับสมัครอบต.ไปในเวลาเดียวกันครับ
เขาเขาลงทะเบียนค่อนข้างครบ และบางส่วนก็ยื่นออนไลน์แล้วเหมือนที่บอกถ้าถ้าเช็คข้อมูลผมว่าน่าจะ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าอะไรพวกนี้ครับก็มีส่วนน้อยที่ที่ที่ยังไม่ลงคาดว่าอย่างนั้นนะครับ ใช่ครับแล้วก็ก็ ถ้าเหลือน้อยก็คงไม่เป็นไรหมายถึงว่าเราก็สามารถจัดคนได้นะครับแต่ว่าในวันนี้ยังไงก็เป็นวันแรกในการรับสมัครเราก็ต้องพยายามปรับพื้นที่แล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะรับสมัครให้ได้วันแรกนะครับแต่ว่าก็มีการประชาสัมพันธ์คุยกันนะครับในในในทีมผู้สมัครเพราะเราก็ในพื้นที่ก็พอรู้คร่าวๆว่าจะมีกี่ทีมอะไรพวกนี้ก็พยายามคุยกันว่าจะมายังไงมาห่วงเวลาไหนก็ก็คุยกันอะไรพวกนี้ครับก็ก็สามารถที่จะบริหารจัดการเวลาได้บ้างพอสมควรระดับหนึ่งที่จะไม่ซับซ้อนด้วยพื้นที่จำกัดด้วยน้ำท่วมพื้นที่สำนักงานอะไรพวกนี้ครับ
ส่วนชาวบ้านบอกว่านอกเหนือจากปัญหาเร่งด่วนเรื่องจัดการขยะจากภาวะน้ำท่วมแล้วผู้บริหารและสมาชิกอบตชุดใหม่ที่จะได้รับการเลือกตั้งเข้ามาจะต้องให้ความสำคัญต่อการรับมือภัยพิบัติน้ำท่วมเพราะมองว่าในอนาคตตำบลคลองอุตภเปายังมีโอกาสต้องเผชิญภาวะน้ำท่วมรุนแรงได้อีกรวมถึงต้องเตรียมความพร้อมทั้งกำลังคนและเครื่องมือในการรับมือโดยเฉพาะเรือติดตั้งเครื่องยนต์ต้องมีอย่างน้อย สองถึงสาม ลำเพื่อไว้ช่วยเหลือประชาชนในภาวะฉุกเฉิน
ถึงเรื่องวันนี้เรือนี้สักสองสามลำมันควรจะมีวันหนึ่งแต่ไม่ใช่เรือพายนะเอาเรือนั้นนะครับเรือเกลือง ไม่นานดูว่าโบ๊ทติดอยู่ฐานออกวันเฮ้ยดูอย่าง ถึงก็จะโบกมือนะพอดีผมมีพี่ชายอยู่เงี้ยนะอยู่บนร่างกายพอแม่ทั้งลูก เก๊ไปไปช่วยไปช่วยเรือจมแล้วลงไป <laughs> นี่เนี่ยเรือเรือเรือครับ แต่ว่าเรือเรือนี่มันเป็นสิ่งสำคัญ ถึงตอนนี้การติดต่อสื่อสารบางทีอะ ไว้ใต้รูปอ่าอย่างเรือโกนไม่ได้แล้ว <laughs> อันนั้น
ขณะเดียวกันคณบดีวิทยาลัยการจัดการเพื่อการพัฒนามหาวิทยาลัยทักษิณตั้งข้อสังเกตว่าสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นถือเป็นปัจจัยแทรกซ้อนที่มีอิทธิพลต่อการลงคะแนนเสียงของประชาชนผู้ใช้สิทธิ์ เพราะมองว่าเป็นโอกาสที่ผู้นำท้องถิ่นหรือนายกอบตซึ่งอยู่ในตำแหน่งเดิมจะได้แสดงภาวะผู้นำเพื่อช่วยเหลือแก้ปัญหาให้กับผู้ประสบภัยแต่ในขณะเดียวกันหากไม่สามารถช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยได้อย่างเป็นรูปธรรมก็ถือเป็นโอกาสของผู้ท้าชิง
สำหรับตัวปัจจัยแทรกซ้อนที่สำคัญเลยรอบนี้ก็คือผมคิดว่า มหาวาตภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดสงขลา คือปัจจัยแทรกซ้อนที่สำคัญครับเพราะว่ามันจะทำให้เห็นสภาวะการนำของผู้บริหารท้องถิ่นหรือผู้นำท้องถิ่นได้จริงๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสภาวะที่มันเกิด วิกฤตภัยพวกนี้ครับมันจะทำให้เห็นว่าผู้บริหารของตนเองนั้นจะตัดสินใจหรือนำพาพื้นที่ไปยังไงเพราะฉะนั้นผมคิดว่าบทเรียนที่ผ่านมาเนี่ยครับมันจะสะท้อนให้เห็นว่าประชาชนเนี่ยก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้ครับมากขึ้นเรื่อยๆ
ส่วนที่อบต.เกาะยออำเภอเมืองสงขลาแม้จะมีผู้สมัครเพียงทีมเดียวแต่บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความคึกคักทั้งผู้สมัครนายกและสมาชิกอบต.ได้เดินทางมาสมัครกันอย่างพร้อมเพรียงและสมาชิกอบต.ได้เดินทางมาสมัครอย่างพร้อมเพรียงโดยในส่วนของสมาชิกอบต.ทั้งเก้าหมู่บ้านมีการสมัครทั้งในนามอิสระและในนามทีมซึ่งคาดว่าการแข่งขันในส่วนของสมาชิกอบต.จะเป็นไปด้วยความคึกคัก สำหรับจังหวัดสงขลามีการเลือกตั้งอบต.ทั้งหมด เก้าสิบสอง แห่ง ส่วนอำเภอหาดใหญ่ซึ่งประสบปัญหาน้ำท่วมรุนแรงมีการเลือกตั้งอบต.ทั้งหมด ห้า แห่งด้วยกันครับ บริเวณนี้ก็คือถนนและคลองในพื้นที่ตำบลทุ่งใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งจะเห็นได้ว่าทั้งถนนและตลิ่งริมคลองได้รับความเสียหายอย่างหนักจากภาวะน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา สภาพของถนนตอนนี้นะครับอาจจะเป็นอันตรายต่อผู้ที่สัญจรผ่านไปมาจึงมีเสียงเรียกร้องให้นายกอบตที่กำลังจะได้รับการเลือกตั้งเร่งฟื้นฟูหากเกินกำลังก็ให้ประสานไปทางจังหวัดหรือส่วนกลางเพื่อฟื้นฟูให้กลับสู่สภาพเดิมโดยเร็วป้องกันผลกระทบที่จะเกิดกับประชาชนซึ่งนี่เป็นบรรยากาศการเตรียมความพร้อมและการรับสมัครเลือกตั้งนายกอบตในจังหวัดสงขลาครับคุณพึ่งนภาครับ
ค่ะขอบคุณคุณสนธยาค่ะ